สวัสดีครับ
พบกับผมกิตติศัพท์บุญทวี
ผมวรรณชัย วรกุลพัฒนาครับ
วันนี้เราจะมารายงานสภาพอากาศในวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะครับ จะเห็นได้ว่าในวันที่ 11 ตุลาคม มีหย่อมความกดอากาศสูงจากประเทศจีน พัดลงมาปกคลุมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือทำให้ประเทศไทยตอนบนมีปริมาณน้ำฝนลดลง และสำหรับในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคกลาง มีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส มีลมแรง สำหรับในภาคใต้ มีร่องมรสุมจากภาคใต้ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดผ่านเข้ามาในทะเลอันดามันและอ่าวไทยทำให้มีฝนตก
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและอันดามันตอนบนนะครับ พบว่าจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ จะมีคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรครับผมจึงขอให้ชาวเรือที่เดินเรือในช่วงนี้นะครับ มีความระมัดระวังครับ เนื่องจากพายุโซเดลนะครับที่ก่อตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนมาสู่บริเวณชายฝั่งของเวียดนามนะครับ ในวันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ และก็จะมีการอ่อนกำลังแรงลงอย่างรวดเร็วครับผม
ครับ ต่อไปเราจะไปรับชมการรายงานสดจากภาคเหนือจากคุณปฏิภาณและคุณกัลยาณีกันครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณวรรณชัยและขอบคุณคุณกีติศักดิ์นะครับ
ค่ะ ประเทศไทยตอนบนนะคะ ตอนนี้กำลังมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้นค่ะ เนื่องจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีน พัดลงมาปกคลุมภาคเหนือเป็นระยะระยะ มีกำลังปานกลางเป็นส่วนใหญ่ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาปกคลุมประเทศไทย ส่วนยอดดอยและเทือกเขาบางช่วง จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ
ครับสำหรับภาคเหนือในตอนนี้นะครับ มีเมฆปกคลุมมากนะครับ และมีฝนตกน้อยร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่เกิดในจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร สุโขทัย กำแพงเพชร และก็ตากนะครับ มีอุณหภูมิต่ำสุดรายวันอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดรายวันอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียสนะครับ มีอัตราเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะขอกลับไปที่ห้องส่งนะคะ
ฝนตกแล้วอ่ะ
คุณปฏิภาณหลบฝนกันเถอะค่ะ
ไปเร็วๆ
ครับก็ขอให้คุณปฏิภาณและคุณกัลยาณีนะครับ ไม่เปียกฝนนะครับผม
ครับเห็นด้วยครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลการรายงานผลสภาพอากาศจากภาคเหนือนะครับ ในการคาดหมายเดือนนี้นะครับ จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้นะครับ ซึ่งอาจทำให้เกิดลมพายุรุนแรงได้ในบริเวณภาคใต้ครับ
ซึ่งพายุหมุนเขตร้อนนี้นะครับ จะทำให้บริเวณภาคใต้นั้นเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองเป็นบริเวณกว้างครับ รวมถึงการมีพายุซัดฝั่งครับ จึงขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ติดตามข่าวการพยากรณ์อย่างใกล้ชิดครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับผมช่วงนี้ครับผมวรรณชัย วรกุลนา
ผมกิติศักดิ์บุญทวี
ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ขอบคุณครับ